สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพ่อหม้ายวัย 64 ปีถูกรางวัลที่ 1 รับ 18 ล้านบาท วันที่ 1 พฤศจิกายน 64 ถือเป็นวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทำให้หลายคนกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของเมืองไทย หนึ่งในนั้นก็คือพ่อหม้ายจังหวัดสระบุรีวัย 64 ปี เจ้าตัวถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 18 ล้าน ญาติญาติร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยทีเดียวครับ กลายเป็นเศรษฐีในพริบตาล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีคนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ทราบชื่อนายสำรวนเยาวพันธ์อายุ 64 ปี อยู่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เดินทางเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ที่สถานีตำรวจภูธรหนองแคสาขาหินกองย่อยพร้อมแจ้งว่าตนเองถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 งวดที่ 42 ชุดที่ 47 หมายเลข 045037 จำนวน 3 ใบเป็นเงิน 18 ล้านบาท จากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของนายสำรวนเยาวพันธ์เมื่อไปถึงนายสำรวนกำลังนั่งคุยกับญาติพร้อมนั่งล้อมวงกำลังจะรับประทานอาหารเช้า ผู้สื่อข่าวไปถึงจึงได้ทำการนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลทั้ง 3 ใบพร้อมหลักฐานการลงบันทึกประจำวันของสถานีตำรวจภูธรหนองแคสาขาย่อยหินกองมาให้ผู้สื่อข่าวดูนายสำรวนเยาวพันธ์ซึ่งอยู่ในอาการดีใจไม่หายหลังกลายเป็นเศรษฐีในพริบตาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองเคยทำงานโรงงานแถวนี้แต่ปัจจุบันอายุ 64 ปีได้ปลดเกษียณมาหลายปีแล้วภรรยาเสียชีวิตมานานร่วม 10 ปีแล้วปัจจุบันเป็นพ่อหม้ายมีลูกติดตนเองเป็นคนชอบเสี่ยงโชคและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำก่อนที่จะถูกรางวัลที่ 1 งวดนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีแม่ค้าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านมาแต่ก็ขี่เลยไปตนเองและญาติก็ตะโกนให้กลับมาจนแม่ค้าคนขายสลากก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านตนเองเห็นเลขที่มีชุด3ใบตนเองก็ไม่ลังเลจึงซื้อมาโดยไม่รู้ว่าเลขอะไรจากนั้นก็เก็บไว้ในบ้านจนเมื่อหวยออกตนเองก็เลยไปดูผลการออกสลากกินแบ่งในโทรศัพท์จากนั้นก็บอกให้ลูกสาวเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาดูปรากฏว่าถูกตนเองไม่เชื่อสายตาก็ให้ลูกเขยกับลูกสาวมาตรวจอีกรอบปรากฏว่าถูกทั้ง3ใบตนเองอึ้งพูดอะไรไม่ออกมีแต่ลูกสาวลูกเขยที่ดีใจตนเองไม่ได้ฝันอะไรอยากซื้อเลขอะไรก็ซื้อแต่ก็ไม่คิดว่าถูกดีใจมากแทบช็อกทำอะไรไม่ถูกไม่คิดไม่ฝันว่าในชีวิตนี้จะถูกรางวัลที่1แบบนี้ส่วนเงินที่ได้ก็จะเอาไปใช้หนี้และเก็บเงินใช้ส่วนตัวและจะเก็บไว้เป็นทุนให้ลูกและหลานๆในอนาคตต่อไปและจะทำบุญสร้างอุโบสถวัดเขาน้อยซึ่งเป็นวัดที่อยู่ข้างบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่1รับ18ล้านบาทด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ